โดยภายในงานท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน สวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ทั้งยังได้สวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร พระผู้ปราบมาร และปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธัมมชโย เพื่อกลั่นกาย วาจา ใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส เตรียมความพร้อมของใจเพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญที่กำลังจะเกิดขึ้น ก่อนที่ทุกท่านจะได้รับฟังธรรมะจากพระอาจารย์ เพื่อเสริมสร้างกำลังใจ อันจะส่งผลให้กำลังใจเกิดขึ้นต่อไปในภายภาคหน้า จากนั้นเป็นพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหาร โดยกัลยาณมิตรเอ็นดู และกัลยาณมิตรทวี เขียวชะอ้อน เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพได้น้อมถวายเครื่องไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้ให้พร ส่วนสาธุชนได้ร่วมกันอธิษฐานจิตและอุทิศส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว ต่อมาได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์เพื่อสร้างทานบารมี สั่งสมเสบียงบุญให้เกิดขึ้น ขั้นตอนนี้ถือเป็นการให้อายุพระพุทธศาสนา เพราะเป็นการถวายความแข็งแรงแด่คณะสงฆ์อายุ วรรณะ สุขะ พละ ก็จะเกิดขึ้นแก่ผู้ถวายเช่นเดียวกัน ภายหลังเสร็จสิ้นพิธีกรรม ท่านประธานสงฆ์ได้แจ้งข่าวสารงานบุญ เพื่อให้ทุกท่านได้เตรียมตัวเตรียมใจ เพื่อมาสั่งสมบุญใหม่ร่วมกัน ทั้งยังได้เมตตากล่าวสัมโมทนียกถา และอนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมข่าวสารกับบุญ News ค่ะ ถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะติดตาม และชมคลิปข่าวสารของบุญ News ทุกช่องทาง เพื่อให้ทุกท่านสามารถอัปเดตสถานการณ์ทางพระพุทธศาสนาทั่วทุกมุมโลกไปพร้อมกับบุญ News ค่ะ